เวลาที่เราพูดถึงการแนะแนวการศึกษา ส่วนใหญ่เราจะคิดถึงภาพของงานอีเวนต์ เหมือนมหกรรมที่จัดให้ นักเรียนนักศึกษาที่สนใจจะเลือกเรียนต่อเนี่ย ไปเข้าร่วมงาน ซึ่งในงานก็จะมีข้อมูลเกี่ยวข้องกับทางเลือกต่างๆ พร้อมกับหน่วยงานสถาบันการศึกษาก็จะมาเชิญชวนนักเรียนนักศึกษาให้มาเรียนในสถาบันศึกษาของตนนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเป็นขั้นตอนหนึ่งของการแนะแนวการศึกษา เพียงแต่มันเป็นขั้นตอนที่เป็นเสี้ยวเดียวของกระบวนการแนะแนวการศึกษาครับ ขั้นตอนนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนที่ทำให้นักเรียนนักศึกษารู้ในทางเลือกที่มีอยู่นะครับ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยกระบวนการแนะแนวการศึกษาไม่จำเป็นที่จะต้องรออีเวนต์ใหญ่ที่จัดโดยหน่วยงานขนาดใหญ่นะครับ โรงเรียนที่มีระบบแนะแนวเข้มแข็งก็จะมีการจัดอีเวนต์ภายในโรงเรียน เป็นมหกรรมเล็กๆภายในโรงเรียน ซึ่งก็จะมีพื้นที่ที่ให้นักเรียนที่กำลังจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย ได้มาดูซุ้มต่างๆ มีรุ่นพี่ที่จบจากโรงเรียนนั้นมาเป็นพี่เลี้ยงคอยให้คำแนะนำจากคณะต่างๆนะครับ คุณครูแนะแนวก็จะรวบรวมข้อมูลการเรียนของนักเรียนคนนั้น แล้วให้ไปเดินตามซุ้มเพื่อที่จะดูว่า จะจับคู่กันยังไงถึงจะเหมาะสมนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นส่วนของบทบาทของระบบแนะแนวที่ดีในโรงเรียน แต่ถ้าถามต่อไปว่ากระบวนการแนะแนวการศึกษามีเท่านี้ใช่ไหมเนี่ย จริงๆแล้วกระบวนการแนะแนวการศึกษาจะต้องเริ่มต้นช่วยให้เด็กได้ค้นหาตัวเองให้เจอซะก่อนนะครับ ดังนั้นถ้าเราจะแบ่งขั้นตอนง่ายๆของการแนะแนวการศึกษาที่น่าจะเกิดขึ้น ก็อาจจะเลือกได้เป็น 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ก็คือควรจะมีขั้นตอนทำให้เด็กรู้จักตัวเอง ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยพ่อแม่และครูจะช่วยได้มาก ขณะเดียวกันเด็กก็มีหน้าที่ค้นหาตัวเองนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือจัดระบบข้อมูลให้นักเรียนและนักศึกษาเห็นถึงทางเลือกต่างๆที่เป็นไปได้ ทั้งในประเทศ ทั้งต่างประเทศ ทั้งที่ต้องจ่ายเงินจากกระเป๋าเงินของพ่อแม่ และทั้งที่สามารถหาแหล่งทุนสนับสนุนได้นะครับ และขั้นที่ 3 ก็คือการตัดสินใจครับ การตัดสินใจนี้มีความสำคัญมากเนื่องจากว่า การตัดสินใจที่ดีเนี่ยควรจะมองไปถึงแนวโน้มในอนาคต เนื่องจากภาพที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันจะแตกต่างจากภาพที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเป็นอย่างมาก โลกกำลังเปลี่ยนแปลง อาชีพการงานต่างๆ ก็เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ขั้นตอนการเลือกตัดสินใจจึงต้องตระหนักในทิศทางแนวโน้มใหญ่ ซึ่งจะช่วยให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยตัดสินใจเลือกได้ดีขึ้นนะครับ ในจำนวนทั้ง 3 ขั้นตอน ผมคิดว่าก้าวแรกสำคัญที่สุด เหมือนการติดกระดุม ถ้าติดเม็ดแรกผิดเม็ดอื่นๆก็ผิดตามมานะครับ คือจะทำยังไงให้เด็กรู้จักตัวเอง ซึ่งกระบวนการตรงนี้ ระบบแนะแนวการศึกษาที่ดี ควรจะช่วยให้เด็กรู้จักตัวเอง รู้ว่าตัวเองถนัดอะไร ชอบอะไร มีบุคลิกแบบไหน ที่จะลงไปเข้าสู่ระบบการงาน ที่จะทำให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จและมีความสุขในระยะยาว นอกจากนี้การแนะแนวการศึกษายังมีอีกบทบาทหนึ่ง ซึ่งอาจจะไม่ค่อยได้มองเห็นกันนะครับ บทบาทนี้ก็คือเด็กจำนวนหนึ่งอย่างน้อยประมาณสัก 15-20% เนี่ยจะมีอุปสรรคจากภายในตัวเขาเอง ที่ทำให้เขาเข้าไม่ถึงศักยภาพ ซึ่งอุปสรรคนี้อาจจะเกิดจากความวิตกกังวล การขาดทักษะทางสังคม หรือมีปัญหาส่วนตัวที่ทำให้เขามีความเครียดเรื้อรัง สิ่งเหล่านี้ก็จะบั่นทอนความสามารถในการที่เขาจะใช้ศักยภาพภายในให้เต็มที่นะครับ การแนะแนวการศึกษาจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากในระบบการศึกษาที่ดีครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่าสำหรับบ้านเรามีโจทย์ให้ทำอีกเยอะครับ